ปกติเป็นคนกลัวเรื่องกลิ่นปากก็เลยให้ความสำคัญ กับเรื่องฟันแล้วก็เรื่องช่องปากบังเอิญได้มาเจอคุณหมอที่ Art Dental ไปหาคุณหมอเพราะว่ามีกลิ่นปาก คุณหมอก็เลยได้ตรวจฟันให้แล้วก็บอกว่ารากฟันผุต้องทำการรักษา เพราะว่าที่นี่ จะมีหมอเฉพาะทางทุกอย่างหมอม้าก็เลยได้รักษารากฟัน ที่ร้าน Art Dental Clinic นี้ รักษาแล้วก็ดีไม่มีกลิ่นปาก ก็เลยกลายเป็นลูกค้าประจำไม่ว่าขูดหินปูน ตรวจฟัน ประจำปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอดีขึ้น คุณหมอก็ทำจนฟันไม่มีปัญหาไม่มีกลิ่นปาก พอถึงวัยที่หลานจะต้องพบคุณหมอก็เลยพาหลานมาพบคุณหมอ คุณหมอก็มีคุณหมอเฉพาะทางอีกเป็นหมอเด็ก พาน้องเลิฟลี่ไปหาน้องเลิฟลี่ไม่มีการร้องไห้เลยแรกๆนี่ไม่ได้รักษานะคะคือแบบว่าให้ไปตรวจสุขภาพคุณหมอก็ ทำการขูดหินปูนแล้วก็ทำเคลือบฟลูออไรด์ให้ พอถึงวัยสัก4 ขวบกว่าๆคุณหมอก็แนะนำบอกว่าให้ใส่เพจ เพราะว่าต่อไปน้องอ่ะฟันก็จะได้ขึ้นได้สวยงามแล้วก็ไม่ต้องจัดฟัน แต่ก็ได้ผลนะคะ เขาก็ยอมใส่ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะคุณหมอเนี่ยใส่ใจ ทำให้เด็กแบบว่าไม่กลัว
ได้ของเล่นด้วย
ได้ของเล่นด้วยแล้วก็มีแบบ คุณหมอให้ความสำคัญน่ะคือมีวิธีพูดให้เด็กไม่กลัวทำฟันก็ง่ายพนักงานก็ดีสะอาดแล้วที่ร้านทำฟันนี้ก็ ยิ่งช่วงโควิดนี่เขาให้ความสำคัญมากเขาจะไม่รับคนไข้มาแบบว่ามาออกันเขาจะนัดเป็นคนๆมาม่าก็เลยชอบที่นี่ น้องเลิฟลี่ก็ชอบที่นี่พอทำเสร็จยังมีได้ของเล่นกลับอีกพอหลังจากนั้นก็คือจะพา ทั้งลูกสาว แล้วก็คุณพ่อ แฟนมาม่า คือไปทำทั้งครอบครัวอยู่ที่อาร์ตเดนทัลหมดเลยค่ะ
และก็แม่หนูด้วยค่ะ
ที่ครอบครัวเราประทับใจในคลินิก Art Dental แล้วก็มารักษาที่นี่ ทั้งครอบครัว สิ่งที่ประทับใจก้าวแรกก็คือพนักงานเขาดูแลอย่างดี ในช่วงโควิดเขาก็มี ถุงให้เราสวมรองเท้าก่อน แล้วก็ตรวจวัดไข้อะไร
และมีถุงให้เราใส่แมสด้วย
แล้วก็ประทับใจคุณหมอทุกคนเลย เขาใส่ใจเราดีทุกคน ไม่ใช่ว่า เฉพาะผู้ใหญ่หรืออะไรเด็กนี้คือเขาให้ความสำคัญกับคนไข้ทุกคน และคลินิกก็สะอาดมากปลอดภัย
แล้วก็ให้ของเล่นด้วย